จะบ่ายสามโมงแล้ว
ไปตีใช้มันนะมันอุ่นบ่
น้ำอุ่น
ได้บ่
ได้ สามสี่ตัวแล้ว
ปลามันน้อยบ่เลยน้ำอุ่น
ใหญ่อยู่เลย หลายอยู่ปานอุ่นฮะ แต่มันฟอกมันเนี่ยมันมันบ่ค่อยเห็นมันมัน ถ้ามันบ่มีคลื่นมันเนี่ยมันมีลมโน่ง
กินบ่
มันฝูงอืมปลาฝูง ฝูงหลายเด้อ ปลาฝูง แต่เก่าก็แบบนี้เลยเบ้อ หย่อน หย่อนแบบนี้นะปั๊บเลยนะ โอ้ลั่นลั่นเหมือนกันนะ โน้ ลั่นลั่นให้เบิ่งกันนะ
มันมีมันมาเนาะเนี่ยตกน่ะเนาะลัน
เออ
มันไม่ได้ยาก
หากลางห้องมาเนี่ย
ห้องแล้วเนาะ
บ่ ตาไปเห็นมาดิ อย่าตีไป เชือกก็มี อุ้ยอุ้ยกัดแล้วนุ่ม อุ้ย
เล่นมันหวานเล่นมันหวานเย็นเย็น
เอ้ย บอสเจอแล้วเจอบอสแล้วโอ้โหไปแล้ว
เล่นมันหวานเย็นเย็น
เอ้ย
วัดไหน
ใส่ละ
มึงวัดอยู่บ่น่ะ
วัดอยู่ ใส่โลแล้วตัวนี้
ออกอยู่บ่
ออกมาแล้ว
เล่นมันหวาน
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว กินกระดีคิงฟักแล้วพี่น้อง น้องอย่าไปน้อง
เรือเรือเขาไปใกล้มัน
ติดแหนนะมาแล้วมาแล้ว ใส่โลแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้ มาแล้วติดแหนมานำ <laughs> โอ้ยตกใจว่าคิดว่าบุมีป่า หนักตึงเลยตัวนี้โลกว่าพอละ
มันนักแหน่บ่เฮ้ย
จังวะ
แหน่หลายแท้
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
วัดขึ้นแม่ลั่น
มันบ่ขึ้นนี่แล้ว โอ้โอ้
ตักตรงนี้
มามาโยนมา โอ้ย ใส่ เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมา เดี๋ยวเหือมาหน่อยแม่ เหือสิไปใส่แล้วนี่ แม่นป่ารุดหรอบ่ล่ะ แม่นป่ารุดหรอบ่คือบ่เห็นป่า
ว้าดี
โอ้
ดึงเข้ามากับตักมันแน่นั่นเลย
อืม มาแล้วมาแล้ว ไซโล ไซสามแน่นอนเลยตอนนี้ ฮะ สาม เออ หมดแล้วคิงฟักได้ เอาเลยวะ มีเต็มละตัวนี้มีไซส์มีไซส์
บ่ได้บ่ได้คลิปกันบ่
ถ่ายอยู่ <laughs> โอ้โห บอสเจอบอสพี่น้อง ไตรันเจอบอสแล้ว อื้อหือ อืมว่าแต่บ่มีหรอวะไอ้หนู เป็นจังไดล่ะ สามโลแน่นอนตัวนี้ โอ้โหเบ็ดหักเลย <laughs>
งัดดิ
เออ เบ็ดหักอันนึงเลยน้องเอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เบ็ดหักตัวนึง ไอ้ยะ สองโลได้น้องเนาะ นี่
เออประมาณนี้แหละ จำเนียกูได้มันนั่นแหละ มันขึ้นเรือแล้วมันกินมันเถอะ
หนักตึงเลยนะ